Hello ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็โหช่วงนี้เมษาร้อนสุดๆไปเลยนะคะ เราก็จะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวเราสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะกินเอยทาเอยนะคะ ฉีดเอยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ปัดพกอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้เลยนี่อย่างแรก อันนี้พกติดกระเป๋าตลอดเพราะว่ามันฉีดได้ไม่ว่าจะฤดูร้อนฝนหนาวนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น Giffarine Mineral Essence Spray นะคะ เป็นน้ำแร่สเปรย์น้ำแร่นะคะ เวลาแบบผิวเราแห้งๆใช่ไหมต้องการความชุ่มชื้นนะตัวเนี้ยก็จะฉีดพ่นหน้าได้เลยนะคะนี่ ละอองคือแบบดีมากแล้วก็คือหลังฉีดมันจะสดชื่นแล้วอันเนี้ยพกได้ตลอดฉีดได้ทั้งวันนะคะของ Giffarine นะคะ อันนี้ดีมากเลยแล้วก็ต่อไปแดดเมืองไทยอ่ะมันจัดมากเลยปกติอ่ะคนจะคิดว่าทาแค่พวกครีมกันแดดโลชั่นกันแดดอะไรใช่ไหมตอนนี้เนี่ย Giffarine เขาออก Light Away นะคะเป็นตัวกินสำหรับกันแดดแล้วด้วยอันเนี้ยกินทุกวันเลยนะคะวันละเม็ดหลังอาหารอันนี้วันนี้ยังไม่ได้กินมาเพิ่งทานข้าวมาด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะทานเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแดดก็ถึงแม้ว่าจะตอนเย็นแล้วนะแต่ว่าแดดก็ยังแบบแรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่ใครอาจจะแบบไม่ชอบทาคือแบบขี้เกียจทากันแดดสำหรับผู้ชายเนี่ยอันนี้เหมาะมากเพราะว่าผู้ชายอาจจะขี้เกียจทากันแดดนะคะไปซื้ออันนี้ทานได้เลยวันละเม็ดทุกวันนะคะจะช่วยบำรุงผิวกันแดดนะฝ้ากระไม่มาอันนี้ก็กินมาได้ประมาณเกือบจะ1 เดือนแล้วก็รู้สึกว่าคือปกติอะปัดเป็นคนผิวแห้งแบบมากๆเลยผิวแห้งสุดๆเลยก็อันนี้พอเรากินเราก็จะรู้สึกว่าผิวเราอะชุ่มชื้นขึ้นนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอันนี้ด้วยหรือเปล่าก็ใครอยากรู้ก็ลองซื้อไปลองทานกันดูเนาะว่าเป็นยังไงก็ feedback กันเข้ามาได้นะคะมาถึงตัวนี้อันนี้เป็น Repair Treatment นะคะอันนี้จะขั้นตอนก็คือทาบำรุงก่อนที่เราจะแต่งหน้าต่างๆก็เนื้อครีมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะช่วยซ่อมแซมผิวหน้านะคะก็แล้วจะชุ่มชื่นมากตัวเนี้ยคืออย่างที่บอกว่าเป็นคนผิวแห้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะชอบตัวทรีทเมนท์ที่ทำให้แบบเราอะชุ่มชื้นผิวแบบรู้สึกแบบเปล่งปลั่งชุ่มชื่นเนี่ยก็ตัวเนี้ยแนะนำเลย Repair Treatment นะคะอันนี้พกมาหลายตัวเพราะว่าเพิ่งแต่งหน้าในรถมาก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูเนาะว่าเราใช้อะไรบ้างนี่อันนี้โอ้โหแบบไม่ใช้ไม่ได้เลย Protective Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกแดดแรงสุดๆเมษาใช่ไหมอันนี้เราก็ต้องใช้ตัวเนี้ยดีมาก อยากจะบอกว่ากันแดดอะปัดใช้อะหลายตัวมากมีอีกตัวหนึ่งที่ใช้ของ Giffarine ก็คือจะทา อันนั้นก่อนแล้วก็จะลงอันเนี้ยตามด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อคือมันซึมเข้าผิวดีมากมันไม่หนืดมันไม่ เหนอะหนะมันดีอะแล้วก็เรารู้สึกว่าทาแล้วแบบเฮ้ยป้องกันจริงอะไรจริง อันนี้ทาได้หน้าจริงๆมันสำหรับทาหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้มันร้อนมากก็เลยเอามาทาตัวทาคอทาอะไรไม่ต้องเสียดายใช้ไปเหอะเพราะว่ากันแดดอะตอนนี้สำคัญเพราะว่าอากาศเมืองไทยอะแดดแรงมากๆนะคะ ก็ตัวนี้แนะนำเลยอันเนี้ยดีกลิ่นดีด้วยแบบ กลิ่นเป็นแบบ หอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็ Body Lotion UV Protect SPF 22 PA บวกบวกบวก อันเนี้ย เนื้อเขาจะเป็นตัว Body Lotion นะคะ อันนี้ก็คือกันแดดได้เหมือนกัน แล้วเนี่ยมันจะออกแบบ ทำให้ผิวเราอะเป็นแบบมุกมุกชมพูชมพูอะ ดูนะเดี๋ยว ทาให้ดู เนี่ยจะเห็นนะคะว่าเนื้อเขาจะแบบ วาววาวมีความเคลือบมุกชมพูคือทาไปแล้วอะเหมือนผิวเราจะแบบสว่างขึ้นอีกเฉดหนึ่งแล้วก็มีความอมชมพูสำหรับใครที่ผิวขาวอะคืออย่างปัดอะเป็นคนผิวไม่ขาวนะ มันก็จะมีความปรับสีผิวขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ แต่ถ้าใครผิวขาวๆเลยนะ ทาไปนะรับรองว่าคือผิวอะอมชมพูเลย เพราะว่ามันจะเคลือบด้วยแบบเหมือนเนี่ยมีความรู้สึกเกล็ดมุกคือเราอะไม่เราอะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะเพราะเราเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เนาะแต่ว่าความรู้สึกที่เราทาไปแล้วเนี่ย สีผิวมันก็จะแบบละมุนตุ้นขึ้นมาแบบนิดนึงอ่ะอันเนี้ยดีแล้วก็กันแดดด้วย แล้วก็ชุ่มชื้นด้วยนะคะ แบบ อ่ะให้ดูที่ทากับไม่ทา อันนี้ข้างนี้ยังไม่ได้ทานะ อันนี้ทาแล้วนะคะ ก็คือแบบ เนี่ยผิวมันจะมีความเคลือบมุกอะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก อันนี้แนะนำ และอีกตัวหลังออกแดดเสร็จ อันนี้ดีมากเลยเพราะว่า เวลาออกแดดอะเราจะรู้สึกว่าเราแบบแสบผิวเนาะแล้วตัว After Sun ตัวนี้นะคะ จะช่วยให้เราเนี่ย คลายความร้อนนี่เนื้อจะเป็น เจลนะคะ เบาๆจะไม่ใช่ เนื้อที่ โลชั่นเหมือนตัวแรกนี้นะคะ หลังจากออกแดดแล้วเราก็ทาตัวเนี้ย มันจะให้ความรู้สึกแบบ เย็นสบาย ช่วยบำรุงผิวหลังจากที่เราเจอแสงแดดมาแล้ว เนี่ยจะแบบ มันเย็นอะ คือครีมไม่ได้แบบ แช่เย็นมาหรืออะไรนะคะ แต่ว่าทาแล้วจะรู้สึกเย็นคือถ้าเราโดนแดดมามันจะร้อนมากๆเลยใช่ไหม เราก็ทาตัว after sun ตัวนี้นะคะ มันก็จะช่วยแบบ ทำให้ผิวแบบคลายความร้อนแล้วก็ บำรุงผิว ปกป้องผิว จากการที่โดนถูกแดด ตากแดดมาอันเนี้ย After Sun อันเนี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองกัน After Sun for Body นะคะ ทั้งหมดนี้เราก็พกมาเป็นแบบ ไอเทมสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่ทุกคนควรจะมีทั้งหมดเลยยิ่งดี แต่ถ้าใครอยากจะเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกเนาะ อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะคะ ไปแล้วซัมเมอร์นี้เที่ยวให้สนุกนะคะ ไม่ต้องกลัวแดดกันแล้ว ไปเลย